สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นวิธีการเปิดใช้งานอีเมลของโรงเรียน และการเข้าใช้งานบทเรียนออนไลน์ของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สี่ ในการเรียนออนไลน์ นักเรียนจำเป็นจะต้องใช้แอปพลิเคชัน สาม อย่างด้วยกันคือ Gmail Google Classroom และ Google Meet หากอุปกรณ์ของนักเรียนยังไม่มีแอปพลิเคชันทั้ง สาม แอปพลิเคชันนี้ ให้นักเรียนเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store หรือแอปพลิเคชันที่สามารถดาวน์โหลดได้ค่ะ เมื่อนักเรียนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั้ง สาม เสร็จเรียบร้อยแล้ว แอปพลิเคชันแรกที่นักเรียนจะต้องลงชื่อเข้าใช้คือ Gmail ให้นักเรียนคลิกไปที่ไอคอนด้านบนขวามือ จากนั้นกดเพิ่มบัญชีอื่น Google จากนั้นอุปกรณ์ของนักเรียนจะให้นักเรียนยืนยันรหัสในการเปลี่ยนแปลงบัญชีผู้ใช้ โดยให้ใส่รหัสล็อกหน้าจอเข้าไปนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สี่ ที่เข้าใหม่ นักเรียนสามารถตรวจสอบอีเมลของตนเองได้ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนค่ะจากนั้นป้อนรหัสผ่าน กดถัดไปค่ะ เมื่อนักเรียนกดถัดไป จะเข้าสู่หน้าป้อนรหัสผ่านอีกหนึ่งครั้ง โดยในช่องแรกด้านบนป้อนรหัสผ่านให้นักเรียนใส่รหัสผ่านที่ตนเองได้รับ ส่วนช่องที่สองด้านล่างให้นักเรียนพิมพ์ข้อความที่ตนเองมองเห็นลงไปให้ถูกต้องค่ะให้นักเรียนคลิกไปที่ไอคอน แล้วเลือกเป็นเมลที่นักเรียนเพิ่งจะลงชื่อเข้าใช้ไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เมื่อนักเรียนลงชื่อเข้าใช้เมลของโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถคลิกเข้าไปในแอปพลิเคชัน Classroom ได้เลยค่ะ จากนั้นกดเริ่มต้นใช้งาน และเลือกเมลที่เป็นเมลของโรงเรียนตามด้วย แอท สตรีวิทย์สาม ดอท เอ ซี ดอท ที เอชให้นักเรียนกดไปที่เครื่องหมายบวก แล้วเลือกเข้าร่วมชั้นเรียนนะคะ จากนั้นนักเรียนสามารถขอรหัสจากคุณครูผู้สอน หรือเข้าดูรหัสชั้นเรียนในแต่ละรายวิชา ตามตารางเรียนของนักเรียนได้ผ่านทางเว็บโรงเรียนค่ะ เมื่อพิมพ์รหัสเสร็จสิ้นแล้วให้นักเรียนกดเข้าร่วม สำหรับการเข้าใช้งาน Google Meet นักเรียนสามารถเข้าใช้งานผ่าน Google Classroom ในแต่ละรายวิชาได้เลยค่ะ โดยคลิกไปที่รูปกล้องด้านบนขวามือค่ะ แต่ก่อนอื่นที่นักเรียนจะคลิกไปที่ไอคอนรูปกล้องได้ นักเรียนจะต้องมีแอปพลิเคชัน Google Meet ก่อนนะคะ อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้ครบทั้ง สาม แอปพลิเคชันด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าสู่หน้า Google Meet แล้ว นักเรียนจะต้องกดปิดกล้องและปิดไมโครโฟนให้เรียบร้อย ก่อนที่จะเข้าร่วมชั้นเรียนเพื่อที่เสียงจะไม่ไปรบกวนผู้อื่นนะคะ